สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปนึงนะครับวันถ่ายไปคลิปนึงกำลังสิเก็บของครับแต่ว่าเปลี่ยนใจเดี๋ยว มาไล่แบบไล่ขึ้นให้มันห่าวๆให้ญาติพิณของเรานะครับเนาะสำหรับญาติพิณใหม่เอาไปใส่งานได้นะครับสั้นๆนะครับ เอาประมาณนะครับเนาะช้าๆเอ้ยสั้นๆนะครับสั้นๆ ง่ายๆนะครับอาจารย์ เพราะว่าบางทีมันก็จำเป็นต้องมาใส่งานนะครับแล้วเวลาเขาเล่น ไหลขึ้นให้มันห่าวๆนะครับแต่ว่าเล่นกรณีนี้ต้องเล่นไวนะครับ เล่นกรณีที่เล่นประมาณว่า กลางเกือบไวนะแล้วก็ไวเลยนะครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ครับเวลาเล่นใส่ดนตรีแบบให้มันห่าวๆมันก็สิประมาณว่า ออกรสออกชาตินะครับออกอารมณ์นะครับได้อารมณ์นะครับประมาณนี้ เริ่มครับ มีนะครับมี ช่องที่8นะครับมี นะครับ เล เล มีเลนะครับมีเล เริ่มต้นที่มีเลนะครับมี เล ซอน มีลาซอน ทีลานะครับทีลานะครับผมสิจำผิดกับโดว่าท่านถึงโดนะครับ ทีลา นะครับ ง่ายครับ แต่ว่าเขาจะมีเวลาเขาเล่นในหาวมันต้องมี สายสองเปล่าก็คือ ถ้าเป็นคีย์ A minor นะครับก็คือตัวมีเอ้ยตัวลานะครับตัว A นะครับ A นะครับอักษร A ที่ผมเล่นให้เบิ่งคือมันแห้งนะครับ อันนี้ให้อาจารย์หูว่าเวลาเขาจะเปลี่ยนโน้ตมันสิมีลาขั้นกลางทุเทียนะครับมันสิให้พิณ กังวานแล้วก็ม่วนแล้วก็ห่าวได้นะครับ เอาโน้ตเพียวๆก่อนนะครับจึงไปใส่ ลาสลับนะครับจะไปใส่สายสองเปล่าสลับนะครับอาจารย์ครับเริ่มครับมีเล มี เล ซอนขามฟ้านะครับมาที่มี ซอนมี ลาซอนที ลา ได้ปะครับง่ายๆนะครับเนาะ ตั้งสายให้ใกล้เคียงกันนะครับมีลามีใกล้เคียงนะครับเพราะว่า บางทีสายผมอาจจะเพี้ยนนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามีลามีให้มันใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับ เริ่มครับบัดนี้เราใส่สลับนะครับ จากเล มีเลนะครับ มันสิมีมิตินะครับ มิติความกังวานนะความไพเราะเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่เราก่อนที่เปลี่ยนโน้ตเอาง่ายๆคืออาจารย์ก่อนที่เปลี่ยนโน้ตมาเป็นโน้ตนี่ มีเรเนี่ยเราต้องมีพอมีปุ๊บเรามีตึงคั่นกลางนะครับ มีตึงเรซอนตึงมีนะครับลาตึงซอนแล้วก็ทีตึงลานะครับประมาณนี้ครับ ตึง เนี่ยก็คือสายเปล่านะครับสลับกันมี มีลาไหม มีลา เลแล้วก็ ซอนลามี ลา ลาซอนแล้วก็ทีที ลาโด ฟังเสียงเอานะครับเพราะว่าเวลาบอกโน้ตเนี่ยคนมันสิเพี้ยนกว่าโน้ตนะครับเวลาบอก เอามาอีกรอบนะครับ มี แล้วก็ลา แล้วก็เล นะครับแล้วก็มาที่ซอน ซอน คือเก่าครับลาแล้วก็มี แล้วก็มาที่ลา แล้วก็ลา ลาเสียงต่ำนะครับเนาะแล้วก็ซอน แล้วก็มาที่ที แล้วก็ลาคือเก่า ก่อนจะลงโน้ตหลัก ประมาณนี้ครับ ให้เข้าใจว่าก่อนสิเปลี่ยนโน้ต หลัก โน้ตหลักก็คือสาย1นะครับสาย2เป็นตัวเชื่อมเป็นตัวเชื่อมหรือว่าเป็นตัวขันนะครับมันก็จะเฮ็ดให้ไพเราะขึ้นนะครับก่อนสิเปลี่ยนโน้ตหลักแต่ละตัวให้มีลาตัว A นะครับ คั่นกลางตลอดนะครับนั่นแหละเอาเป็น ว่าเป็นที่เข้าใจนะครับเนาะง่ายๆคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ คลิปหน้าที่มีหยังกะโปรดติดตามคือเก่านะครับหยังกะขั้นว่างๆนะครับก็สิมาเฮ็ดคลิปให้ เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้กันในส่วนของญาติพี่น้องใหม่ นำกันนะครับแต่ว่าอีกช่องหนึ่งให้ติดตามก็คือช่องดูเพลินจันดูเข้าไปเบิ่งได้นะครับเป็นช่องสำรองนะครับที่เฮ็ดไว้นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ